หมาป่าจอมราชันย์ตอนที่ห้าสิบสาม ตอนขามาฉางเกิงมาด้วยความมั่นใจและความคิดที่มีแบบแผนเสมือนทั่วใต้หล้า วางอยู่บนฝ่ามือของเขาทว่าตอนจากไปกลับเหมือนก้อนแป้งแป้งเปียกรูปคน ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตนเองก้าวขาข้างไหนออกไปก่อน รัตติกาลแปรเปลี่ยนจากความอบอุ่นเป็นหนาวเย็นลมหายใจที่ผ่านเข้าออกในอกเขาเสมือนลูกไฟร้อนเผา ฉางเกิงหนีกลับถึงเรือนตนเองก็ปูลมหายใจออกมาเอาหน้าผากซบตัวหุ่นฝึกกระบี่ที่ยืนอยู่ตรงประตูเรือน หลายปีผ่านไป หุ่นฝึกกระบี่ตัวนี้เก่ามากแล้วฉางเกิงแข็งใจใช้งานมันไม่ลงอีกจึงให้คนยกมาตั้งไว้ในเรือนของตนเองเพื่อเอาไว้ใช้แขวนโคมตะเกียงแม้จะดูไม่ค่อยเข้ากันนักก็ตาม เนื้อเหล็กเย็นเฉียบไม่นานนักก็ทำให้ผิวร้อนเผาของช้างเกิงเย็นลงได้เขาเงยหน้าขึ้นมองเจ้าตัวโตนั้น และหวนคิดถึงเรื่องราวในอดีตครั้งเยาว์วัยเขาจำได้ว่าตนเองเคยให้มันหิ้วตะกร้าใส่ข้าวนมตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง จากนั้นหนึ่งคนหนึ่งหุ่นจักรกลวิ่งไปที่เรือนของกู้อินฟังอีกฝ่ายเล่าเรื่องไร้สาระไปทั่ว ดินอุดรฟ้าทักษิณ ตอนยังมีฉลองวันเกิดให้กู้อินเขาเอาผ้าแพรผ้าไหมพันตัวมันจนแลดูตลกมากและให้มันถือชามบะหมี่ที่ดูหน้าตาไม่ค่อยสวยงามนักไปมอบให้กู้อิน คิดไปคิดมาฉางเกิงก็หลุดยิ้มออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ความทรงจำอันสนุกสนานและอบอุ่นอ่อนโยนทั้งหมดของเขา ล้วนมีส่วนเกี่ยวข้องกับกู้อินทั้งนั้น ฉางเกิงห้อยตะเกียงไว้ในมือ เฮ้ยไม่ใช่ฉางเกิงห้อยตะเกียงในมือไว้บนแขนที่ยื่นออกมาของหุ่นฝึกกระบี่แล้วตบท้ายทอยได้เผยให้เห็นฟันเฟืองด้านในอย่างสนิทชิดเชื้อ หวนคิดถึงคำพูดสองประโยคนั้นของกู้อินและถอนหายใจ แววตาหม่นแสงลงเดิมทีเขาคิดว่ากู้อินคงระเบิดโทสะออกมาอาจจะพยายามเกลี้ยกล่อมซ้ำซากคิดไม่ถึงเลยว่ากู้อินจะแสดงท่าทีเช่นนี้กู้อินแสดงจุดยืนของตนเองอย่างอ่อนโยนดุจดังลมวสันต์พันแปรเป็นสายพิรุณข้ายังคงเป็นพ่อบุญธรรมของเจ้าข้ายังคงรักเจ้าที่สุดไม่ว่าในใจเจ้าจะคิดเช่นไร ข้ายังคงเป็นเหมือนเดิมส่วนเรื่องที่เจ้าล่วงเกินข้านั้นข้าก็พร้อมให้อภัยคำพูดเหลวไหลของเจ้าข้าก็ไม่ได้เก็บมาใส่ใจข้าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความคิดเพ้อฝันผิดทำนองของธรรมของเจ้าแต่เชื่อว่าสักวันเจ้าต้องกลับคืนมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องได้แน่ ช้างเกิงแปะป้ายบนตัวเองว่าไร้ปรารถนาย่อมแข็งแกร่งกู้อินกลับให้เขาก้ำกลืนคำว่าขุนเขาต่องานไม่ไว้ติงลงคอลูกไม้แบบนั้นยังจะเอามาใช้กับตัวตัวข้าช้างเกิงครุ่นคิดอย่างไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ดี เหตุใดต่อหน้าท่านได้อยู่ในวังจึงไม่รู้จักเห็นแก่ตัวบ้างช้างเกิงทราบดีว่าเหตุใดหลังจากนั้นกู้อินจึงเอ่ยปากให้ตัวเองจากไปไม่ใช่เพราะรำคาญใจที่มองเห็นตนเองแต่เป็นเพราะคาดเดาได้ว่าเขาจะพูดอะไรต่อจึงกล่าวเตือนเขาอ้อมๆว่าอย่าพูดถึงอีกใช่แล้วเพราะสำหรับกู้อินการหลบเลี่ยงคมแหลมจากฮ่องเต้สักพักนั้นเป็นแค่กลยุทธ์ชั้นต่ำกลยุทธ์ชั้นสูงย่อมต้องเป็นการก่อกบฏไปเลยบีบบังคับให้โอรสสวรรค์ให้สั่งการใต้หล้า นับว่านับจากนั้นก็ว่าราชกิจเสียเองน่าเสียดายแม้กู้อินจะมีเปลือกนอกเป็นคนพาลพาโลแต่กลับมีปณิธานหนักแน่นดุจโลหิตแหลกกล้าและยืนหยัดอยู่ด้วยกระดูกวิญญูชนดังนั้นจึงคิดทำเรื่อง คิดร้ายฮ่องเต้ช่วงชิงบัลลังก์ไม่ลงช้างเกิงเดินเข้าห้องด้านในอย่างช้าๆเวลานี้มีเสียงกระพือปีกอันแสนคุ้นเคยดังอยู่ในอากาศ ช้างเกิงยื่นมือไปรับวิหกไม้สภาพเก่าทรุดโทรมแล้วเปิดออกดูในนั้นเป็นจดหมายจากเฉินชิงฉุยตัวอักษรของนางเขียนหวัดและยุ่งเหยิงช้างเกิงพยายามแกะลายมืออย่างยากลำบากกว่าจะอ่านออกในนั้นเขียนว่าข้าสืบรู้ที่มาของพิษในตัวท่านแม่ทัพตอนนั้นแล้วถ้าตามหาสูตรลับเจอบางทีอาจผสมยาแก้พิษได้ ฝีเท้าของช้างเกิงหยุดชะงักกลางคันแต่เขายังไม่ทันได้ตื่นเต้นยินดีกลับเห็นข้อความต่อมาของเซินชิงหวีเสียก่อนแต่หูตาท่านโหได้รับความเสียหายมานานปีอีกทั้งใช้พิษต้านพิษมาตลอดสั่งสมนานวันเข้าไม่อาจแก้ได้พิษอาจแก้ได้แต่โรคเรื้อรังยากรักษาองค์ชายโปรดเตรียมใจไว้ด้วย ด้านล่างยังมีอักษรหวัดตัวเล็กๆอีกแถวหนึ่งเซินชิงหวีเขียนว่าข้าสงสัยว่าสิ่งนี้จะเป็นตลับยาลับของธิดาเทพชาวหมานเพราะหลังจากธิดาเทพคนสุดท้ายแต่งงานสามสัมพันธ์ไมตรีเข้าวังมานอกด่านก็หาร่องรอยได้ยากมากหากสะดวกเจ้าก็ต้องลองสืบในวังอีกทางหนึ่ง ช้างเกิงอ่านตั้งแต่ต้นจนจบและเผาม้วนกระดาษแต่หัวใจกลับหนักอึ้งอันติ้งโฮเป็นทหารมาทุกชั่วรุ่นได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นกระทั่งจนโฮยังได้รับพระราชทานมา แค่เงยหน้ามองจากเรือนเล็กอันเป็นที่พำนักของช้างเกิงก็เห็นชายคาสีทองมะหลังมะเหลืองของวังหลวงอยู่ใต้แสงจันทราแล้วช้างเกิงเหลือบมองไปทางทิศที่ตั้งของวังหลวงโดยไม่ตั้งใจในสายตาคล้ายมีพายุ พัดโหมกระหน่ำชวนให้ใจหายใจคว่ำแค่ชั่วแวบหนึ่งก็จะถูกเขาเก็บงำจนตรวจจับไม่ได้ เช้าตรู่วันต่อมากู้อินทำตามคำแนะนำของฉางเกิงสั่งให้คนส่งฎีกาขออภัยโทษของเขาไปที่วังหลวง ก่อนอื่นเขาร่ายผลลัพธ์ได้จากการสำนึกผิดมาทีละข้ออย่างชัดเจนยอมรับผิดต่อฝ่าบาทด้วยความจริงใจทั้งกล่าวอ้างว่าอาการบาดเจ็บเก่าของตนเองกำเริบเกรงว่าคงแบกรับภาระหนักไม่ไหวขอให้ฝ่าบาทรับตราแม่ทัพ รับตราแม่ทัพกลับคืนไปการป่วยเป็นข้ออ้างที่พบเห็นได้บ่อยครั้งแต่ฎีกาของอันติงโหฉบับนี้กลับดูไม่เหมือนข้ออ้างเพราะด้านหลังเขาด้านหลังเขายังใช้อักษรเสียวข่ายซึ่งเป็นค่อนข้างมีชื่อเสียงในหมู่บ้านชาวบ้านของตนเองจดบันทึกรายการกิจทางทหารทั้งหลายลงไปโดยละเอียดสุดท้ายแล้วยังเรียกร้องเพิ่มอีกอย่างหนึ่งขอให้ฝ่าบาททรงอนุญาตให้เขาย้ายสถานที่ปิดประตูสำนักผิดไปที่ชานเมือง ต่อให้ถ้อยคำสละสลวยแค่ไหนก็ปกปิดความหมายได้แฝงอยู่ระหว่างบรรทัดของเขาไม่ได้ข้าสำนึกผิดเสร็จแล้วปล่อยข้าออกไปเล่นสักที ฎีกาฉบับนี้เขียนออกได้สมกับเป็นอันติ้งโหมากแฝงความไม่เกรงใจอยู่นิดๆแค่อ่านก็รู้ว่าไม่ได้ให้ที่ปรึกษาเขียนแทนให้หลงอันฮ่องเต้ทรงเก็บฎีกาไว้ในวังก่อนหนึ่งวันวันถัดมาพระราชทานสมุนไพรล้ำค่าจำนวนไม่น้อยให้กู้อินเพื่อแสดงความโปรดปรานพร้อมทั้งยกเลิกคำสั่งกักบริเวณถือสีว่าเป็นการยอมรับคำขอลาออกของกู้อินอย่างเงียบๆแต่ว่าเนื่องจากต้องการรักษาหน้าเขาจึงไม่ได้หาคนมาแทนที่ในทันทีแค่ปล่อยให้ตาแม่ทัพแขวนลอยอยู่อย่างนั้นและหาเหตุผลค่อนข้างนุ่มนวลมาอ้างโดยประกาศว่ารอให้อันติ้งโหหายดีกลับคืนสู่ราชสำนักก่อนตาแม่ทัพยังคงมอบให้เขา วันนั้นหลังจากเงียบงีบหลับหลังมื้อเที่ยงไม่รู้เพราะเหตุใดหลีเฟิงถึงค้นหนังสือตัวเองเคยอ่านสมัยยังเยาว์วัยออกมา กระดาษคัดลายมือแผ่นหนึ่งร่วงลงมาจากในนั้นเมื่อเทียบกับฎีกาวางอยู่บนโต๊ะเขาแล้วลายมือแลดูไร้เดียงสาไปบ้าง แรงข้อมือยามลากถึงจุดเปลี่ยนของเส้นเหมือนยังไม่พอแต่ก็เริ่มมองเห็นเข้าความแข็งแรงในภายภาคหน้า หลีเฟิงหยิบมาพิจดูอยู่นานๆจู่ๆถอนหายใจกับจูเท้าเล็กเจ้ารู้หรือไม่ว่าใครเป็นคนเขียน จูเท้าเล็กแสวงทำเป็นงงบนี่บ่าวดูไม่ออกดีหรือไม่ดีแต่ในเมื่อฝ่าบาททรงเก็บรักษาไว้เช่นนี้คิดว่าคงเป็นลายมือของผู้มีชื่อเสียงสักท่านกระมังปากเย้าช่างพูดนะแต่ก็นับว่าเป็นผู้มีชื่อเสียงเช่นกันนี้เป็นลายมือของเสด็จอาซือหลิว หลีเฟิงวางกระดาษคัดลายมือแผ่นนั้นลงบนโต๊ะเบาๆเอาที่ทับกระดาษวางทับไว้และมันนึกอะไรขึ้นมาได้แววตายังแปรเปลี่ยนเป็นเลื่อนลอยไปไกล ขณะเอ่ยกับจู้เท้าเล็กตอนเรายังเยาว์ไม่มีความอดทนมากพอที่จะฝึกคัดลายมือ จึงถูกเสด็จพ่อตำหนิต่อหน้าหลังจากเสด็จอารู้เข้าก็กลับไปโต้ ก็กลับไปโต้รุ่งทั้งคืน วันต่อมาเอากระดาษคัดลายมือมาให้เราปึกหนึ่ง เวลานั้นกู้อินสายตาไม่ดีตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วตอนกลางคืนยิ่งมองเห็นอะไรไม่ชัดทำได้เพียงสวมแว่นหลิวหลีหลังจากโต้รุ่งทั้งคืนแววดวงตาแดงก่ำไปหมดมันมาเดินตาแดงเหมือนกระต่ายแต่ยังคงวางท่าสุขุมต่อหน้าพวกเขาหลี่เฟิงเอ่ยถึงแล้วก็ย้อนนึกถึงเรื่องราวในอดีตจึงเอ่ยพึมพำด้วยความคิดถึงเจ้าว่าเสด็จอาตอนยังเยาว์มีนิสัยรักสันโดษไม่ชอบคลุกคลีใกล้ชิดกับใครแตกต่างกับตอนนี้ราวฟ้ากับเหวเออจริงสิเขาเล่า จูท้าเล็กตอบตามตรงได้ยินว่าไปพักรักษาตัวที่เคหาสน์น้ำพุร้อนทางเหนือแล้วพะยะค่ะหลี่เฟิงไม่รู้จะยิ้มหรือร้องไห้ดีเขาไปเที่ยวเล่นจริงๆสีหน้าใจใหญ่น่าดูช่างเถิดชาวสัน ชาวสันจากเจียงนานเพิ่งส่งมาพอดีเจ้าให้คนแบ่งไปให้เขาลองชิมดูสักนิดกลับมาค่อยเขาเขียนป้ายชื่อตำหนักทางเหนือของเราจูเท้าเล็กรับคำอย่างว่องไวแล้วไม่ได้เอ่ยอะไรอีกเขารู้สึกได้ว่าแรงไฟกำลังพอดีแล้ว บ่ายวันนั้นสำนักรักษาความสงบพยัคฆ์ส่งดีกว่า ส่งฎีกาด่วนแปดร้อยลี้มากราบทูลฝ่าบาทพวกต่างแดนนอกด่านมีความเคลื่อนไหวผิดปกติค่ายเหล็กทมิฬดำไม่ยอมเชื่อฟังป้ายลั่นกลองทั้งยังจับกุมใต้เท้าเมิ่งอย่างอุกอาจหลงอันฮ่องเต้กำลังรำลึกถึงเรื่องราวในอดีตของกู้อินจึงทำเป็นให้ความสำคัญแต่แท้จริงแล้วกลับปล่อยวางอย่างง่ายดายแค่ส่งคนไปตำหนิเหอหลงหุยที่ไม่เห็น กฎหมายบ้านเมืองอยู่ในสายตาพร้อมทั้งลงโทษตัดเบี้ยหวัดเล็กน้อยและสั่งให้ค่ายเหล็กทมิฬดำเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงตรงชายแดนกว่าช้างเกิงจะหาเวลาว่างได้อย่างยากเย็นตอนไปหากู้อินที่เคหาสน์น้ำพุร้อนตรงชายเมืองทางเหนือเพื่อบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นตามขั้นตามเกิดขึ้นตามมากลับพบว่าคนแซ่กู้กำลังสวมเสื้อคลุมอาบน้ำแช่เท้าอยู่ในบ่อน้ำพุร้อนและถือจอกสุราติดมือตลอดเวลาด้านข้างหญิงสาวใช้หน้าตางดงามสองคนคอยนวดไหล่ทุบหลังให้เขาดูสุขสุขสบายจนแทบกลายเป็นเซียนแล้ว กู้อินบอกว่าพักฟื้นก็มาพักฟื้นจริงๆคนกึ่งหูหนวกนั่นมองมาเห็นว่ามีคนมา เอียงศีรษะไม่รู้ว่าสนทนาอะไรกับแม่นางน้อยข้างกายสาวใช้นางนั้นไม่ได้ต่อตอบเพียงคลี่ยิ้มแล้วหน้าแดงเรื่อช้างเกิงหึง กู้อินเห็นสาวใช้หน้าแดงแลดูน่าเอ็นดูยิ่งนักจนเกือบจะยกมือขึ้นลูบแล้วแต่เพิ่งจะยกมือได้ครึ่งเดียวก็เห็นแม่นางทั้งสองคนรีบร้อนหันไปทำความเคารพใครสักคนก่อนจะถอยหลบฉากออกไป กู้อินหันไปมองคลำหาแว่นหลิวหลี่มาสวมบนสันจมูกพอเห็นว่าเป็นช้างเกิงตาเฒ่าหัวงูนี่ก็ไม่จักอายเลยสักนิด กลับยังทำหน้าระรื่นเรียกเขาเข้าไปหาอีกก่อนขยับตัวอย่างเกียจคร้านไม่ได้พักเช่นนี้มานานนอนจนกระดูกอ่อนปวกเปียกหมดแล้ว ช้างเกิงเกรงว่าคงไม่ใช่นอนจนกระดูกเปียกอ่อนปวกเปียกหรอกกระมังพอคำพูดนี้หลุดออกจากปาก เขาก็เริ่มนึกเสียใจทีหลังแล้วอืมกู้อินกลับทำเหมือนได้ยินไม่ชัดย้อนถามด้วยสีหน้าสงสัยอะไรนะ ไม่รู้ทำไมช้างเกิงถึงย้อนคิดถึงเหตุการณ์ตอนคนคนนี้กับเสินอี้แสร้งปลอมตัวเป็นยอดคนเร้นกายไปอาศัยอยู่ที่เมืองเยี่ยนหุยเจ้าคนหูหนวกตาบอดแซ่กู้มีพรสวรรค์เป็นเลิศมากคำพูดที่ไม่อยากได้ยินก็ไม่ได้ยินเดิมทีเขาแสร้งทำเนียนเก่งอยู่แล้วพอหูหนวกขึ้นมาก็ยิ่งช่ำชองดุจพยัคฆ์ติดปีก แค่ได้ยินตัวเนียนอันดับหนึ่งแห่งต้าเหลียงอย่างอันติงโหถามด้วยความกระตือรือร้นจริงสิเอายามาให้ข้าหรือไม่คืนนี้ข้าจะพาเจ้าไปเรือนเหมยหิมะที่อยู่ด้านล่างที่นั้นมีคนร้องรำมาใหม่หลายคนได้ยินว่าล้วนคิดช่วงชิงเป็นคนร้องเพลงแรกบนหออินทรีผงาดในวันสิ้นปีเราลองไปชมดูกันก่อนเถอะช้างเกิงคิดว่ากู้อินให้เขานำยามาเพราะมีธุระสำคัญอะไรเสียอีกหลังวุ่นวายอยู่นานสุดท้ายเพราะหูหนวกได้ดื่มสุราเขานารีไม่สาสมใจนี่เองดังนั้นจะเอ่ยขึ้นโดยที่ยิ้มแค่ปากขึ้นชื่อว่าเป็นยาล้วนมีพิษอยู่สามส่วนในเมื่อพ่อบุญธรรมไม่ได้มีธุระสำคัญฉะนั้นดื่มยาให้น้อยหน่อยจะดีกว่าเจ้าหนวกกู้กับเอ่ยตอบด้วยเรื่องที่ไม่ได้สอดคล้องกันเลยสนิทอืมดีก็เอามาดีแล้วทางนี้น้ำท่าดีมากเจ้าใช้น้ำให้เยอะหน่อยจะได้สบายตัวช้างเกิงงงเขาไม่อยากจะสนทนาเรื่องเหตุผลกับกู้อินอีกจึงรวบชุดและทรุดตัวลงนั่งข้างบ่อน้ำพุร้อนหลุบเปลือกตาลงทำสัญลักษณ์มือซ้ายทางชีเป่ยส่งรายงานถึงฝ่าบาทแล้วทุกอย่างสงบเรียบร้อยดีท่านวางใจเถอะกู้อินพยักหน้าช้าๆอืมเจ้ามาแล้วทั้งทีไม่ลงมาแช่น้ำกับข้าหน่อยหรือไม่ดีกว่าช้างเกิงเอ่ยด้วยสีหน้าไม่บ่งบอกอารมณ์พ่อบุญธรรมตามสบายเถอะ กู้อินร้อง หลังจากนั้นก็ไม่ได้หลบเลี่ยงช้างเกิงเลยสนิทจัดแจงถอดเสื้อและก้าวลงน้ำอย่างเปิดเผยช้างเกิงรีบเบนสายตาหลบไปทางอื่นแต่ไม่รู้เอาสายตาไปไว้ที่ไหนจึงลนลานคว้าจอกสุรามาแซงทำเป็นดื่มอีกหนึ่ง แต่พอสัมผัสกระริมฝีปากก็นึกว่านี่เป็นจอกสุราของกู้อินเขาจึงรีบผุดลุกขึ้นทันทีเกือบชนโต๊ะเล็กของกู้อินล้มคว่ำก่อนเอ่ยได้เสียงแหบพร่าข้าแค่มาบอกข่าวพ่อบุญธรรมเท่านั้นท่านรู้แล้วก็ดีข้าข้ากลับไปยังมีเรื่อง ช้างเกิง กู้อินร้องเรียกเขาและวางแว่นเหลียวหลีที่โดนไอน้ำจับจนขึ้นฝ้าไว้ด้านข้าง สายตาที่เห็น ไกลแค่คืบจ้องมองอย่างจับภาพเป้าหมายไม่ได้แต่เขายังคงแลดูองอาจคล้ายราชันมังกร ผู้ควบคุมวารีกู้อินเอ่ยเหมือนไม่ใส่ใจเป็นบุรุษเหมือนกันสิ่งที่ข้ามีเจ้าก็มี สิ่งที่เจ้าไม่มีข้าก็ไม่มีมีอันใดแปลกใหม่กันช้างเกิงกั้นหายใจในสุดก็เงยหน้าขึ้นร่างของกู้อินมีบางส่วนดูพร่ามัวไม่ชัดแต่รอยแผลเป็นทั่วกายกลับเด่นสะดุดตาเป็นพิเศษ มีรอยหนึ่งพาด ขวางจากลำคอผ่านอกทำให้ร่างกายท่อนบนของเขาเหมือนโดนผ่าแยกเป็นสองซีกและเย็บติดกันใหม่ กู้อินเข้าใจถึงจิตใจคนจึงทราบดีว่าเรื่องบางอย่างหลีกเลี่ยงก็ยิ่งกลายเป็นสิ่งต้องห้ามและยิ่งปล่อยวางไม่ได้เหมือนโดนพิษดังนั้นควรปล่อยให้อีกฝ่ายมองอย่างใจกว้างเพราะถึงอย่างไรก็ไม่ได้มีอะไรน่าดูอยู่แล้วทุกคนล้วนมีความรู้สึกลึกซึ้งต่อบิดามารดาไม่ใช่แค่ตัวเจ้าเท่านั้นข้าเองก็เช่นกันกู้อินเอ่ยบิดาแท้ๆของข้าเป็นดั่งสัตว์เดรัจฉานที่มีชีวิตรู้จักแต่เกณฑ์หุ่นจักรกลฝูงหนึ่งมาไล่ฟันข้าคนแรกจับมือข้าเขียนพู่กันก็คืออดีตฮ่องเต้คนแรกที่ปลอกข้าดื่มยาพอดื่มเสร็จแล้วยังเอาผลไม้แช่อิ่มให้ข้ากินก็คืออดีตฮ่องเต้ตอนข้ายังเยาว์วัยก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนเพียงผู้เดียวที่รักข้าบางครั้งความรู้สึกเช่นนั้นก็ลึกซึ้งมากจนอาจจะทำให้เจ้าเกิดความเข้าใจผิดได้พอเวลาผ่านไปสักพักเดียวก็ดีขึ้นเองไม่เป็นไรหรอกเจ้ายิ่งเก็บมาใส่ใจก็ยิ่งรู้สึกว่ามันหนักหนาสาหัสจนแบกรับไม่ไหวมันก็ยิ่งรบกวนใจเจ้า ช้างเกิงขยับปาก กู้อินกลับอาศัยว่าตนเองไม่ได้ยินไม่สนใจว่าช้างเกิงตอบอะไรกลับมายังคงกล่าวต่อพ่อบุญธรรมรู้ว่าเจ้าเป็นเด็กดีแค่ชอบคิดมากเกินไปเท่านั้นหัดรู้จักปล่อยวางเสียบ้างอยู่เป็นเพื่อนข้าที่นี่สักสองสามวันเถอะเอาแต่ทำตัวเหมือนลุงกินเท่าทั้งวันใช้ได้ที่ไหนทิวทัศน์สวยงามมีตั้งมากมายเรื่องน่าสนใจมีเป็นพระเรือเกวียนอย่ามัวย่ำอยู่กับที่นักเลย เรื่องบางอย่างต้องหัดปล่อยวางบ้าง จบตอนครับ